คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณเยาวมานดงเสือรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศกับคุณละม่อมดงเสืออ่ะขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณนฤมลธรรมรักษ์ให้คุณเยาวมานดงเสือให้คุณระม่อมดงเสือทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณป้านิดศรีกาลสินธุ์รับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณป้านิดศรีกาลสินธุ์กันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
หลายท่านไว้ต่อไปเห็นปุ๊บก็มีความปรารถนาดีของเขาทันที ผมจึงชอบใจความคิดของท่านผมพูดอยู่เสมอนะฮะแม้ท่านจะล่วงลับดับชีวิตไปแล้วก็ขอให้รับกุศลที่ผมได้ช่วยเผยแผ่เอาไปใช้ได้ทุกคนแล้วนะฮะเพราะมีคนถามท่าน ว่าทำไงจึงจะไม่โกรธ แกตอบว่าจงพกความไม่โกรธ จงพกความไม่โกรธเอาไว้ เพราะฉะนั้นนั่งอยู่ที่ไหนก็ทำใจว่าไม่โกรธไม่โกรธ เห็นปุ๊บก็ไม่โกรธได้ยินก็ไม่โกรธ เอาคำไม่โกรธเนี่ยใส่ใจไว้ใส่ใจว่าพออารมณ์เดินทางมากระทบปุ๊บ สิ่งที่สะท้อนออกต้อนรับคือไม่โกรธ เพราะอะไรครับเพราะมีคำว่าไม่โกรธเอาไว้อย่างมากมาย เพราะเหตุที่โวทัพนะตัวเนี้ยเก็บคำว่าไม่โกรธเอาไว้ไม่โกรธไว้ไม่โกรธไว้เยอะพออารมณ์เดินทางมาปุ๊บคำว่าไม่โกรธเขาจะออกต้อนรับอารมณ์นั้นได้ทันทีครับ ได้ผลมากเลยครับ เพียงแต่ว่าเราต้องขยันสะสมความไม่โกรธเก็บใส่ใจไว้เยอะแล้วเราจะได้มีความไม่โกรธออกมาใช้ นี่คือวิธีการ อธิบายทาง วิถีจิตเราก็เลยจะทราบได้ว่าตัวสะสมความไม่โกรธเนี่ยนะฮะ นะเกิดจากโวทัพนะเคยตัดสินเอาไว้ นะเป็นกิริยาที่สะสมนะฮะนั่นเราสะสม อารมณ์ใดไว้ อารมณ์นั้นก็จะมาปรากฏ นะตรงนี้สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่ากระบวนการทำงานของจิตนะขอนำท่านผู้ ฟังรวมถึงท่านนักศึกษาเข้ารูปเข้ารอย เพราะนี่เป็นวิชาการ นะอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ทางปัญจทวาร อารมณ์ทางปัญจทวารก็มีรูปารมณ์สิ่งที่มองเห็นทั้งหมด สัทธารมณ์คือเสียงที่ได้ยินทั้งหมดคันธารมณ์คือกลิ่นที่กระทบทางจมูกละสารมณ์คือรสที่กระทบที่ลิ้น และก็โผฏฐัพพารมณ์อารมณ์ที่มากระทบทางกาย ทั้งห้าอย่างนี้เรียกกันว่าปัญจ ทวารปัญจก็คือห้าสิ่งที่มาปรากฏทางทวารมีห้าจึงเรียกว่าปัญจทวาร นี่ปัญจทวารเนี่ยต่อไปก็จะเรียนอีกนะฮะ ปัญจทวารทางอติมหันตารมณ์มหันตารมณ์ปริตารมณ์อติปริตารมณ์อีกสี่ระดับ อารมณ์ที่ปรากฏทางตาอย่างเดียวก็มีสี่ระดับทางหูอย่างเดียวก็มีสี่ระดับทางจมูกอย่างเดียวก็มีทางกายอย่างเดียวก็มีสี่ระดับเหมือนกัน เราจะศึกษากันในครั้งครั้งหน้านะฮะ ว่าด้วยเรื่องของวิถีจิตแต่ตอนนี้เราไม่เรียนวิถีจิตแล้วครับ เรากำลังเรียนถึงกิจจสังคหะหน้าที่ของจิตทำงาน กันอย่างไร เราได้ทราบมาแล้วนะครับจิตทำงานทั้งหมดสิบสี่งาน จิตทำงานทั้งหมดสิบสี่งาน นะ ลองนับดูสิครับ ปฏิสนธิ นะ ดับไปแล้วนำเกิดในภพใหม่งานต่อไปคือเป็นภวังค์ นะ เป็นภวังค์ เป็นภวังค์ ภวังค์เนี่ยตั้งแต่อตีตภวังค์ภวังคจลนะเนี่ย นะรับอารมณ์เก่าในอดีตชาตินะฮะดูที่ลูกศรนะฮะ อตีตภวังค์เนี่ยรับอารมณ์เก่าในอดีตชาติ ภวังคจลนะก็รับอารมณ์เก่าในอดีตชาติเหมือนกัน ภวังคุปเฉทะนี่ตัดขาดอารมณ์เก่าในอดีตชาติแล้วก็หมดอายุภวังคุปเฉทะจึงทำหน้าที่ตัดขาดจากอารมณ์เก่า นะต่อไปก็เอาชนะรับอารมณ์ที่มาปรากฏ ครั้งแรก ปรากฏว่าอายุของอารมณ์หมดไปสามขณะจิตแล้วใช่ไหมครับ อายุของอารมณ์เนี่ยหมดไปสามขณะจิตแล้วโดยที่ยังไม่มีจิตใดรับเลย อายุหมดไปสามขณะจิตขณะจิตที่สี่อาวชนะทำหน้าที่รับอารมณ์เป็นจิตดวงแรกของอารมณ์ใหม่ที่มาปรากฏครับ อาวชนะนี่เป็นตัวมนสิการว่าอารมณ์นี้มาปรากฏทางทวารไหนแล้วก็ดับ เมื่อมนสิการว่าอารมณ์มาปรากฏทางตาก็ทำให้จักขุวิญญาณทำหน้าที่รับอารมณ์ทางตาเกิดต่อจากตนเองนะครับนะ ดังนั้นตำแหน่งทวิปัญจะเนี่ยมีจิตสิบดวงฮะ ทำหน้าที่นะ มีจิตสิบดวงนะทำหน้าที่ ในส่วนของทวิปัญจวิญญาณฐานนี่คือฐานเนี่ยมีจิตสิบดวงเกิดขึ้นนะครับ นะ เมื่อทวิปัญจวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งทำหน้าที่รับลงตนเองแล้วอารมณ์ยังเหลืออยู่ ยังไม่หมดแต่อายุของจิตหมดแล้ว ดับไปก็สัมปติชนะ ทำหน้าที่รับอารมณ์ต่อจากทวิ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเบื้องหลังของการเห็น ในกระบวนการของจิตทั้งหมดจิตเห็นอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตำแหน่งที่สี่นะฮะ จิตเห็นอยู่ที่ตำแหน่งที่สี่นะฮะ อาที่ห้าใช่ไหมฮะ แต่ในที่อาตีตาภวังนะหนึ่งตำแหน่งภวังจรณะวงปเจทะตำแหน่งที่สามเอาชนะตำแหน่งที่สี่ อาจิตเห็นอยู่ในตำแหน่งที่ห้านะครับ นะเห็นแล้วก็ดับ นะจากนั้นก็เป็นจิตที่ทำหน้าที่รับการเห็น นะพิจารณาการเห็นตัดสินการเห็นที่จะให้ ชวนะจิตยี่สิบเก้าดวงเนี่ยดวงใดดวงหนึ่งมาเกิดต่อจากตนเองเก้าเจ็ดขณะนะครับ นะ วัฏขณะเนี่ยตัดสิน ตัดสิน อารมณ์ที่จะทำให้ จิตยี่สิบเก้าดวงเนี่ยดวงใดดวงหนึ่งมาเกิดต่อจากตนเอง นั้นหลักการตัดสินให้จิตดวงหนึ่งเกิดต่อจากตนเองก็เนื่องมาจากเคยสะสมอะไรไว้ กับจิตดวงไหน เคยสะสมอะไรไว้กับจิตดวงไหนเห็นปุ๊บก็ยกมือไหว้เห็นปุ๊บก็ยกมือไหว้นี่พอเห็นปุ๊บ กุศลจิตเกิด นะกุศลจิตเกิด เห็นปุ๊บก็ด่าเห็นปุ๊บก็ด่าก็เป็นไงครับโทสะเกิดนะ เห็นปุ๊บก็อยากได้เห็นปุ๊บก็อยากได้อะไรเกิดคะ โลภะเกิดฉะนั้น การเห็นแล้วจะเป็นโทสะเกิดหรือโลภะเกิดหรือโมหะเกิดหรือเกิดกุศลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโวทัพนะจะเป็นกิริยากับจิตดวงไหนมาทำหน้าที่โวทัพนะเคยเป็นกิริยาให้กับโทสะก็โทสะเกิดต่อจากตนเองตลอด ถ้าโวทัพนะเคยเป็นกิริยากับ เมตตาสงสารก็เมตตาสงสารก็เกิดต่อจากตนเองตลอด ฉะนั้นจิตยี่สิบเก้าดวงเนี่ยลองไปหาดู มีจิตอะไรบ้างยี่สิบเก้าดวง ดวงใดดวงหนึ่งมาทำหน้าที่เป็นชวนะ มีทั้งโลภะแปดดวงดวงใดดวงหนึ่งใช่ไหมมีทั้งโทสะสองดวงดวงใดหนึ่งมีทั้งโมหะสองดวงดวงใดหนึ่งทั้งสิบสองเนี่ยแปดสองสอง แปดสองสองเป็น สิบสองสิบสองนี่เป็นอกุศลชวนะ ทำหน้าที่เสพอารมณ์เสพอารมณ์นี่หมายความว่าไงครับ เขาใช้คำว่าเสพอารมณ์ก็ได้เล่นไปในอารมณ์ก็ได้ เช่น โทสะเป็นชวนะ ดวงเดียวนะฮะโทสะเป็นโทสะชวนะดวงโทสะก็จะเกิดสืบต่อเนื่องกันทั้งเจ็ดขณะ โทสะนะเกิดแล่นไปตามอารมณ์นะฮะเจ็ดขณะครับ โทสะก็จะเกิดต่อเนื่องกันเจ็ดดวงเจ็ดขณะ ขณะหนึ่งแล้วดับไปขณะหนึ่งดับไปจะเกิดสืบต่อเนื่องกันอย่างมากเพียงเจ็ดขณะไม่เกินเจ็ดขณะในกามบุคคลอย่างเรานะฮะ ในกามภูมิอันประกอบด้วยอบายภูมิสี่มนุษยภูมิหนึ่งเทวภูมิหกจะมีชวนะเจ็ดดวงเหมือนกันหมดทั้งสิบเอ็ดภูมิ จะมีชวนะเกิดสืบต่อเนื่องกันได้อย่างมาก เพียงเจ็ดขณะ ทั้งหมดสิบเอ็ดภูมินะฮะแต่ทางว่าชั้นพรหม ชั้นพรหม จะมีชวนะเกิดสืบต่อเนื่องกันได้ เกินกว่าเจ็ด แม้กระทั่งวันหนึ่งก็ได้ นั้นเวลาเราทำสมาธิได้ถึงปฐมฌานเนี่ย ก็สามารถที่จะมีชวนะเป็นปฐมฌานเนี่ยเกิดสืบต่อกันได้ทั้งวันถึงเจ็ดวัน ทั้งเจ็ดวันเลยนะครับ สืบต่อกันได้ ขึ้นอยู่กับกำลังการสะสมนะฮะ นั้นชวนะเนี่ยในกามบุคคลอย่างเรานะมนุษย์ภูมิหนึ่งเทวภูมิหกอบายภูมิสี่เนี่ยมีชวนะเกิดได้ ต่อเนื่องกันเพียงเจ็ดขณะ เจ็ดขณะก็หมดอายุแล้ว อารมณ์ยังเหลืออยู่ตถารมณะก็รับอารมณ์ที่เหลือได้อีกสองขณะก็หมดอายุของอารมณ์ นั้นอารมณ์เนี่ยมีอายุอย่างมากที่สุดก็คือสิบเจ็ดขณะ อารมณ์หมดไปหนึ่งขณะ จิตดับไป สิบเจ็ดขณะ จิตดับจิตดับไปสิบเจ็ดขณะครับ ตอนนี้จะเรียนให้ละเอียดลงไปอีกจิตหนึ่งขณะแบ่งเป็นสามขณะย่อย นะในเมื่ออารมณ์มีอุปาทะการเกิดขึ้นมีอุทิติตั้งอยู่มีการดับไป อารมณ์มีสามระดับ จิตก็มีสามระดับ จิตเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจิตเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่คือจิตนั้นนับจิตโดยขณะใหญ่นะสิบเจ็ดขณะครับ แต่ถ้านับจิตโดยขณะย่อยแล้วก็ต้องเอาสามคูณสิบเจ็ด ก็เป็นห้าสิบเอ็ดขณะ ห้าสิบเอ็ดขณะย่อยของจิต จึงจะดับไปพร้อมกับกับอารมณ์ครั้งหนึ่ง อารมณ์ที่เป็นรูปนะฮะ นะมีอายุรูปมีอายุถึงสิบเจ็ดขณะ อายุของรูปนะฮะมีสิบเจ็ดขณะ อายุของนามที่เกิดพร้อมกับรูปสิบเจ็ดขณะก็คือ สิบเจ็ดขณะนาม รูปดับไปหนึ่งนามดับไปสิบเจ็ด รูปหนึ่งขณะ นามดับไปสิบเจ็ดขณะหนึ่งต่อสิบเจ็ดนะฮะความรวดเร็วแตกต่างกัน ฉะนั้นรูปเกิดขึ้นหนึ่งขณะนามก็ทำหน้าที่เสพอารมณ์เกี่ยวข้องกับอารมณ์ของรูปนั้นต่อเนื่องกันตามหน้าที่ของตนของตนหน้าที่อะไรบ้างครับหน้าที่ภวังค์สามขณะ หน้าที่อาวชนะพิจารณาอารมณ์มาปรากฏครั้งแรกซะหนึ่งขณะ และก็หน้าที่ของการ เห็นการได้ยินรับกลิ่นรับรสการสัมผัส ตามทางกายอีกนะ ทั้งหมดนี้ก็ห้าขณะนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งก็นับเพียงหนึ่งนะครับ แล้วก็สัมปฏิจนะหนึ่งขณะสันตินะหนึ่งขณะ วุฒวนะหนึ่งขณะชวนะเจ็ดขณะตถาลัมพนะสองขณะรวมเป็นสิบเจ็ดขณะพอดีครับ สิบเจ็ดขณะพอดีถามว่า ฟังทันไหม ตอบว่าทันนะฮะเพราะนั่งฟังไม่ได้วิ่งฟัง <laughs> เข้าใจกันนะครับ นะ เออ วันนี้เราได้ศึกษาการทำงานของจิตทางปัญจทวารเพียงรวมๆนะฮะยังไม่ได้แยกเพียงทวารใดทวารหนึ่งนะเพียงรวมๆเมื่อเรามองภาพรวมเข้าใจดีแล้วเนี่ยต่อไปจะเรียนทีละอย่าง นะทีละอย่างเช่นทางตา ทางตาก็จะมีอารมณ์ปรากฏอยู่ สามระดับ สี่ระดับ ระดับที่หนึ่งภาษาธรรมะเรียกว่าอติมหันตารมณ์ชัดเจนมาก มีขณะจิตเกิดมาก นะนั่นคืออติมหันตารมณ์ระดับที่สองชื่อมหันตารมณ์ อารมณ์ปานกลาง นะไม่มาก ไม่มากเป็นพิเศษมากแต่ไม่ถึงกับมากเป็นพิเศษ นะเรียกกันว่ามหันตารมณ์ระดับ น้อยก็เรียกกันว่าปริตตารมณ์ น้อย น้อยที่สุดเรียกว่าอติปริตตารมณ์ มากที่สุดมากน้อยน้อยที่สุดมีอยู่สี่ระดับ วิถีจิตแต่ละทวารแต่ละทวารแต่ละทวารนะครับ จากนั้นห้าทวารก็มีอารมณ์ปรากฏได้ อย่างละสี่ละสี่ละสี่ ฉะนั้นความปรากฏทางวิชาการเนี่ยอย่างเงี้ยที่เราเรียนแต่ความปรากฏแบบผลมันปรากฏก็คือ ได้ยินชัดเจน นะ ได้ยินชัดมาก กับได้ยินชัด นะกับได้ยินไม่ชัดกับไม่ชัดมากๆนะ มันมีสี่ระดับนะชัดมาก ชัด นะ ชัดไม่มาก ชัดไม่มากเลย มันมีสี่ระดับ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็เหมือนกันทั้งห้าเนี่ยครับ ถ้าทางกายก็เปรี้ยงนี่มึนอะไรเงี้ยแสดงว่าชัดมาก นะเข้าใจนะ โดนทีก็มึนเลยแสดงว่าชัดมากหรือไม่ก็สลบสลายไปเลย นั่นชัดมากนะปรากฏทางกาย อ่าแล้วก็ปรากฏชัดแต่ไม่ถึงกับมากที่สุด นะมากที่สุดมาก น้อยก็น้อยที่สุดสี่ระดับ ลองระดับดูนะฮะอารมณ์ที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย ของเราเนี่ยนะฮะ มากที่สุด เรียกว่าอติมหันตารมณ์ นะมากเรียกกันมหันตารมณ์น้อยเรียกว่าปริตตารมณ์น้อยที่สุดเรียกกันว่าอติปริตตารมณ์ บอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะ เพื่อจำได้ข้างหน้าก็จะได้ไม่ต้องบอกบ่อย <laughs> นะ ไม่ต้องบอกบ่อย เอาละใครจะมีปัญหาถามเรื่องการทำงานของจิตทางปัญจทวารบ้าง ถามได้นะครับ ไม่ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์นะฮะ
อาจารย์
ใช่ครับ
ขออนุญาตอธิบายไอ้ไอ้เลขสามตรงนั้นหน่อยได้ไหม ที่นอนหนูอะฮะ
อ่าตรงไหนครับ
ตรงที่มีหมายเลขสามอะฮะ
หมายเลขสามนะฮะภวังคะภวังคจรณะนะฮะ นะภวังคจรณะ อตีตภวังเนี่ย รับอารมณ์เก่าในอดีตชาติ นะฮะ อารมณ์เก่าในอดีตชาตินะ รับอารมณ์เก่าในอดีตชาติ นะภวังคจรณะก็รับอารมณ์เก่าในอดีตชาติแต่ว่าไหวตัวแล้ว เพราะอารมณ์ใหม่มากระทบเนี่ยเกิดการไหวต่อการที่จะรับอารมณ์เก่าในอดีตชาติ นะภวังคุปเจทะตัดขาด จากอารมณ์ในอดีตชาติทันที คิดถึง คิดถึง สมมติภาพให้ดูกันนะครับนะปกติผมจะเขียนไว้แต่มันจะเป็นสายลุงลัง อนาสายตรงก็คือรับอารมณ์เก่าในอดีตชาติโดยตรงขณะแรกขณะที่สองเนี่ยการรับอารมณ์เนี่ยมันจะเริ่มคดแล้วนะ เริ่มคดแล้วนะ จิตเนี่ยมันจะเริ่มไหวต่ออารมณ์เก่าที่รับอยู่ นะเพราะแรงกระเทือนจากอารมณ์ใหม่ อ่าพอขณะที่สามปุ๊บ ตัดขาดจากอารมณ์เก่า โดยที่ยังไม่ทันรับอารมณ์ใหม่ก็หมดอายุ ฉะนั้นภวังค์ดวงที่หนึ่งเนี่ยรับอารมณ์เก่าในอดีตชาติโดยตรง ดวงที่สองก็ไหวต่ออารมณ์ นะรับอารมณ์เก่าในอดีตชาติ ด้วยความหวั่นไหวละจึงเรียกภวังคจรณะ เพราะรับอารมณ์เก่าในอดีตชาติด้วยความหวั่นไหว จึงเรียกภวังคจรณะ นะพอขณะที่สามตัดขาดจากอารมณ์เก่า นะฮะก็เป็นปัจจัยให้เอาชนะเกิด รับอารมณ์ใหม่ที่มาปรากฏครั้งแรกดังนั้นอารมณ์ใหม่ที่มาปรากฏครั้งแรกเนี่ยเอาชนะเป็นผู้รับ กว่าเอาชนะจะได้รับอารมณ์ใหม่นะก็หมดอายุไปกี่ขณะแล้วนะครับ นึกออกไหมครับสามขณะ ที่เป็นอตีตภวังก็ไม่มีใครรับภวังคจรณะก็ไม่รับภวังปเฉทะก็ไม่รับอาวชนะจึงรับอารมณ์ใหม่ที่มาปรากฏ อารมณ์ใหม่ที่มาปรากฏ อพออารมณ์ใหม่ที่มาปรากฏอารับโดยอาวชนะว่าเพื่อที่จะรู้ว่าอารมณ์ใหม่ที่มาปรากฏทางทวารใน
ก็คือสามนี่ก็คืออตีตภวังภวังค รัจนะ
ภวังค์แรกในอตีตภวังค์
คือหมายเลขสามสามตัวนี้
ค่ะ ภวังค์นี่จะมีสามขณะไง ขณะที่หนึ่งเรียกกันว่าตีตภวังค์ภวังคจรณะนี่พอขณะที่สองภวังคจรณะตรงปเจทะปเจทะนี่เป็นขณะที่สาม เป็นภวังค์ซะสามขณะใช้เลขสามกำกับไว้นะครับ ทั้งสามขณะตีตภวังค์ภวังคชนะภวังปเจทะเนี่ยรับอารมณ์เก่าในอดีตชาติ นะ ตัดขาดจากอารมณ์เก่าในอดีตชาติโดยความเป็นภวังคุปัจเฉทะ ด้วยความเป็นปัจชุปัจชุอ่า อ่าปัจคุปัจเฉทะนะฮะ อ่า แล้วก็จะมีจิตรับอารมณ์ใหม่ดวงแรกคืออาวัชนะครับ ดีครับลองถามดูเผื่อตอบได้ นะ แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของวิชาการนะฮะ วิชาการ เออผมแปลก แปลกตรงที่ว่าเรื่องวิถีจิตผมไม่ได้ไปเรียนกับใครเลยนะฮะ ไม่ต้องไปเรียนใครเลยนะฮะ เพียงเอางานของจิตสิบสี่งานเนี่ยนะฮะ เอามาต่อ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 เข้า แล้วเอาฐานเนี่ยมาตั้งเอาจิตตรงนี้ทำงานอยู่ตรงไหนจิตนี้ทำงานตรงไหนปุ๊บเราก็ได้ข้อคิดทันทีเลยว่าเอออารมณ์เนี่ยมันเกิดฟืดทีเดียว แล้วก็ดับไป และจิตเกิดต่อเนื่องระหว่างเดียวกับอารมณ์เนี่ยจิตดับไปจิตหมดไปเท่าไหร่เอามาเขียนสืบต่อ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 กันไปเขาบอกว่ามันได้สิบเจ็ดขณะก็เลยระหว่างอารมณ์หนึ่ง กับจิตสิบเจ็ดอารมณ์หนึ่งขณะต่อจิตสิบเจ็ดขณะ ก็เอาจิตเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์นั้นด้วยเหตุอันใด แล้วเราก็โยงจิตไปรับอารมณ์โยงจิตไปรับอารมณ์โยงจิตไปรับอารมณ์ เราก็ได้ความว่า ระหว่างอารมณ์ปรากฏใหม่มันเกิดพร้อมกับกับภวังค์ อารมณ์ที่ปรากฏใหม่เกิดพร้อมกับภวังค์ภวังค์ที่เกิดพร้อมกับอารมณ์นั้นจึงเรียกกันว่าอตีตภวังค์แปลว่าภวังค์เดิม อตีตะนี่แปลว่าภวังค์ดั้งเดิมเป็นอตีตะนะฮะ กำลังรับอารมณ์เก่าในอดีตชาติอยู่ พออตีตภวังค์ดับไปภวังค์ที่สองก็ไหวต่ออารมณ์ที่กำลังรับอยู่ นะฮะภวังค์ที่สามก็ตัดขาดจากอารมณ์เก่าที่ได้รับอยู่ พอขณะที่สี่ก็อวัชนะรับอารมณ์ เอาหน้าที่ของจิตเนี่ยเอามาโยงต่อต่อต่อเขามันเกิดความเข้าใจได้ อันนี้มันเกิดจากความสะสมไว้นะฮะ เจอการสะสมไว้ เพราะฉะนั้น ปริเฉทหนึ่งปริเฉทสอง ปริเฉทหกนะฮะสามปริเฉทเนี่ย ไปเรียนเข้าหลักสูตรกับเขา แล้วปริเฉทสามปริเฉทเจ็ดนะเรียนคู่กัน หนึ่งสองหกนี่หลักสูตรจุลตรี สามเจ็ดหลักสูตรจุลโท แล้วก็วิถีกับ คัมภีร์ธรรมสังคณีหลักสูตรจุลเอกผมไม่เรียน วิถีกับ คัมภีร์ ธรรมสังคณีผมไม่เรียน เพราะผมเรียนมาไปเฉดหนึ่งไปเฉดสองไปเฉดหก สามไปเฉดนี่ ผมก็มึนกระทือเลย เพราะมาไปมีปัญหาเรื่อง สังคหะใน นะสังฆะใน แล้วก็สัมปโยคะใน แล้วก็ อ่า อีกในหนึ่ง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณเยาวมานดงเสือสร้างกุศลอุทิศให้คุณละม่อมดงเสือ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลามันหมด ต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณป้านิชศรีกาลสินธุ์รับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณป้านิชศรีกาลสินธุ์กันนะครับสำหรับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณนฤมลธรรมรักษ์คุณเยาวมานดงเสือคุณละม่อมดงเสือและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มัน ศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง